ทีมงานตัวพ่อ Lifestyle สงขลาครับไปดูเหตุยิงกันในพื้นที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาเมื่อสักช่วงสองทุ่มที่ผ่านมานะครับสงขลาบ้านเราเหตุการณ์สงบไม่ได้ยินปืนลั่นมาหลายวันแล้วครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณปากทางเข้าบ้านไร่ตกด่านนอกพื้นที่หมู่หกตำบลสำนักขามอำเภอสะเดาหลังจากที่ทางพันตำรวจเอกสุรจิตเพชรจอมผู้กำกับการสภ.สะเดาพร้อมตำรวจฝ่ายสืบสวนสอบสวนลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ Honda เอ็ม เอส เอ็กซ์ สีแดงไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนล้มอยู่บนถนนทางเข้าบ้านเช่าส่วนคนเจ็บทราบชื่อนายอวยพรสงครามอายุหกสิบปีภูมิลำเนาเดิมเป็นคนหมู่สี่ตำบลนาโต๊ะหมิงอำเภอเมืองจังหวัดตรังแต่ว่ามาทำงานอยู่ที่บ้านด่านนอกนะครับและก็เช่าบ้านอยู่ใกล้ๆกับจุดเกิดเหตุตอนตำรวจมาหน่วยกู้ชีพสำนักขามได้พาส่งโรงพยาบาลสะเดาไปก่อนแล้วครับแต่ว่าเสียชีวิตระหว่างทางโดยถูกยิงด้วยอาวุธปืนสั้นน่าจะเป็นเก้ามมหนึ่งนัดนะครับเข้าที่หน้าอกซ้ายและก็พบปลอกกระสุนปืนตกอยู่ในที่เกิดเหตุหนึ่งปลอกสอบถามเพื่อนบ้านแต่แถวนั้นนะครับบอกว่านายอวยพรอาศัยอยู่ในบ้านเช่าซึ่งอยู่ห่างจากจุดที่ถูกยิงประมาณยี่สิบเมตรครับมีอาชีพรับจ้างเฝ้าสวนยางและก็ยกน้ำยางตอนเกิดเหตุกำลังขับรถจักรยานยนต์กลับเข้าบ้านเช่านะครับและก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสองนัดปังปังแต่ว่าไม่มีใครสนใจเพราะคิดว่าเด็กจุดประทัดเล่นกันครับเพราะปกติแล้วนี่จะมีเด็กจุดประทัดเล่นกันตอนค่ำๆเป็นประจำครับแต่ว่ามีวัยรุ่นขับรถจักรยานยนต์ผ่านมาเห็นนอนอยู่ข้างๆรถจักรยานยนต์ที่ล้มอยู่บนถนนจึงจอดดูเห็นเลือดพล่านเลยครับจึงรู้ว่าถูกยิงก็รีบแจ้งตำรวจแจ้งกู้ภัยส่วนสาเหตุยังไม่มีใครบอกได้นะครับว่ามาจากเรื่องใดเพราะว่าปกตินี่ผู้ตายก็อาศัยอยู่กับภรรยาที่บ้านเช่าและก็ทำมาหากินยกน้ำยางเฝ้าสวนยางไม่ได้ด้อนไม่ได้ไรแล้วครับและก็ไม่มีใครเห็นเหตุการณ์นะครับว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรได้ยินแค่เสียงปืนดังขึ้นสองนัดเท่านั้นครับ ตอนนี้ตำรวจฝ่ายสืบสวนสภ.สะเดากำลังเช็คอยู่ครับว่าเรื่องมันเป็นมายังไงเป็นการดักซุ่มยิงหรือว่าขับรถตามมายิงหรือเป็นเหตุการณ์ทะเลาะกันซึ่งหน้าหรือว่าเคยมีเรื่องบาดหมางกับใครมาก่อนหรือไม่และก็จุดสุดท้ายก่อนขับรถกลับเข้าบ้านนี่ไปพบกับใครมา ว่ากันไปทีละช็อตทีละตอนนะครับเดี๋ยวค่อยมาตามกันต่อนะครับว่าสุดท้ายแล้วมันเกิดอะไรขึ้นและใครยิงคืนนี้แค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวค่อยมาดูว่าจบยังไง